สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะก็ไม่ได้อัพคลิปมา สามสี่ วันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับชาวบ้านกันอีกแล้วนะครับ ชาวบ้านที่เยอะมากเนาะก็ทำไม่หมดสักทีหนึ่งนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสมมุติว่า เอ่อถ้าเรานำอุปกรณ์ที่ใส่รูนนะครับ เอาไปให้กับนักสู้หรือว่านักธนูนะครับ หรือว่านักดาบอะไรพวกนี้นะครับ เขาเนี่ยจะได้อาวุธที่ตีบวกเอาไปใช้หรือเปล่านะครับ หรือว่า หลังจากที่เราเอาอาวุธที่ใส่รูนไปแล้วเนี่ยเอาไปให้เขาแล้วครับ เขาเนี่ยจะได้เป็นอาวุธธรรมดาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมรูนไว้ จำนวนหนึ่ง ตอนนี้เขาก็อัปเดตเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็อัปเดตมานานแล้วล่ะนะ แต่ผมก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวสักทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิป บอกสักทีหนึ่งนะ ก็นี่เห็นไหมคุณสมบัติอะไรต่างๆ เขาก็อัปเดตเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ ลองเข้ามาอ่านกันดูได้นะครับ มี หลายสถานะอยู่นะครับ นี่เห็นไหม นักล่าสัตว์จุดไฟกระเด็นโชคการล่ายิงไม่จำกัดทนทานอะไรพวกนี้นะครับ มาดูกันได้เลย อ่ะ แล้วผมก็ประเมินกันต่อนะครับ ผมจะลองใช้รูนที่มันมีสถานะที่เราสามารถเห็นได้ชัดๆอะอย่างเช่นพวกกระเด็นนะครับ หรือว่าจุดไฟพวกนี้นะครับ ส่วน รูนที่เป็นคงทนนะ เราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันทนขึ้นจริงหรือเปล่านะ ก็ จะใช้รูนไอ้นี่ก่อนละกันนะครับ เนี่ยความเสียหายอย่างเงี้ย ความเสียหาย โจมตีมนุษย์ ทนทานอย่างเงี้ยเราไม่ใช้นะครับ โชคการล่าก็ไม่ใช้ ทนทานอีกอะ ขอจุดไฟนะครับ จะลองดู โจมตีประชิด ทนทาน โชคล่าอีกแล้ว จุดไฟได้ยากจัง <laughs> ยิงไม่จำกัดนะครับ ยิงไม่จำกัดนี่คือยังไง คือ เราไม่ต้องมีลูกธนูแล้วก็ยิงได้เหรอ อันนี้น่าลองนะ <laughs> โจมตี ยิงไม่จำกัด โอเค เดี๋ยวผมขอลองยิงไม่จำกัดนะว่า ใส่ได้หรือเปล่านะครับ มันก็ใส่ได้แหละ แต่อยากรู้ว่าใช้ยังไงไง <laughs> อ่ะ ยิงไม่จำกัด โอเค ธนูอยู่ไหน จริงด้วยเหรอ ใช้ได้เหรอ ยิงไม่จำกัดนะครับ อันนี้คือผมไม่มีลูกธนูนะ ถ้าเป็นธนูที่ไม่ตีบวกนะครับ ไม่มีกระสุน โอ้ อันนี้โอเคเลยอะ คือไม่ต้องใช้ลูกก็ยิงได้นะเนี่ย <laughs> ยิงไม่จำกัด นี่แน่ ยิงระยะไกล นี่แน่ ถึงด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอาใส่รูนให้อาวุธเขากันนะครับ เอาธนูผมมีอันเดียวเหรอ สองอัน สองอัน โอเค ก็จะเหลือแต่รูนที่เราใช้นะครับ นี่ก็มีอยู่ เจ็ดอันนี้แหละ เราลองใส่ดาบกัน ผมจะใส่เป็นจุดไฟเข้าไปนะครับ โอ้โห เป็นรูปไฟเลย <laughs> จุดไฟ แล้วก็กระเด็น ธนู ธนูก็เอาจุดไฟนะครับ อ่า จุดไฟ อีกอันนึง ความเสียหายธนูนะครับ นี่ ความเสียหายธนูร้อยกว่าอยู่ไหนอะ นี่นะครับ นี่เลย ใส่เข้าไป ดาบ จุดไฟ แล้วก็ เอาค้อนละกัน กระเด็นเก้า อ่ะ หมดละ เดี๋ยวเราจะลองให้อุปกรณ์ที่ตีบวกกับเขาดูนะครับ อันนี้ความเสียหายจุดไฟ อ่ะ ของตีบวกก็มีอยู่ ห้าชิ้นนี้นะครับ อันนี้เป็นธนูความเสียหายนะ ให้เขาไป อันนี้เป็นดาบ ดาบจุดไฟนะครับ เข้าไปไหนอะ เข้าไปล่าคนป่าละ <laughs> ได้อาวุธแล้วก็ไปล่าคนป่าเลย อันนี้เป็นค้อนกระเด็นนะครับ อันนี้เป็นดาบจุดไฟใช่ไหม อ่า ดาบจุดไฟ อันสุดท้ายนะครับ เป็นธนูจุดไฟ อยู่ไหนเอ่ย เขาไปไหนอ่ะ ให้ตัวนี้นะครับ นี่คือธนูจุดไฟนะ ไปไหนอ่ะ เขาวิ่งไปทางนู้นเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวรอก่อน เขามาล่าคนป่านะครับ ดู ดูสิว่าอุปกรณ์ตีบวกจะใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับ เมื่อกี้เขาตีติดไฟนะครับ เมื่อกี้ ผมนึกว่าไข่คนป่ามาด้วยอ่ะ สุดท้ายก็กระเด็น ไปเอาไปให้เขากัน <laughs> จะตายก่อนแล้ว <laughs> จะรอดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พวกเขากำลังวิ่งหนีอยู่ เรากำลังเอาอาวุธมาให้เขา มาแล้วอาวุธมาแล้ว ตัวนี้ก่อนเลย ผมวิ่งข้ามมาทำไมเนี่ย เอายิง รู้สึกว่าจะเป็นธนูกระเด็นนะ โอ้ย ผมจะตายก่อน โอเค ที่เหลือ ต่อไปอันนี้คืออะไร ค้อนกระเด็น ให้ค้อน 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 เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นความเสียหายธนู โอ้โห ค้อนกระเด็น ตัวนี้ อ๋อ โอเค ตัวนี้ไม่ได้รับไอ้นี่นี่หว่า <laughs> ตัวนี้รับดาบ ดาบให้เขาก่อน โอเค เรียบร้อย ดาบอะไรอ่ะ อ๋อ ดาบกระเด็นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ สรุปง่ายๆเลยแล้วกันเนาะ ก็คือรูนเนี่ยสามารถที่จะใส่อาวุธแล้วก็นำอาวุธเนี่ยไปให้เขาได้นะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยก็มีสถานะของรูนด้วยอีกเช่นกันนะครับ ถ้าชาวบ้านเรานำไปใช้เนี่ยก็สามารถที่จะได้รับสถานะนั้นด้วยนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะใช้อาวุธที่ตีบวกรูนได้นั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ